ญี่ปุ่นช่วยไทยเต็มที่หนุนเสริมเขี้ยวเล็บทางทะเล จัดส่งยุทโธปกรณ์ชั้นสูงให้ป้องกันเขมร ในเวทีภูมิรัฐศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่กำลังร้อนระอุราวกับน้ำกระทะทองแดง คลื่นใต้น้ำแห่งการแข่งขันทางอำนาจระหว่างมหาอำนาจ ได้สาดซัดมาถึงชายฝั่งของทุกประเทศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงในขณะนี้ การขยายอิทธิพลอย่างก้าวกระโดดของชาติมหาอำนาจต่างๆ ทั้งในมิติทางทหารและเศรษฐกิจ ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่ทำให้หลายชาติต้องหันมาทบทวนยุทธศาสตร์ และความมั่นคงของตนเองครั้งใหญ่ และในสถานการณ์เช่นนี้เอง ที่มิตรแท้ย่อมพิสูจน์ตนเองในยามที่ไทยนั้นกำลังยากลำบากครับ ข่าวที่ปรากฏออกมาจากแหล่งข่าวระดับสูงของรัฐบาลญี่ปุ่น เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งความหวังที่ส่องมายังประเทศไทยโดยตรง ญี่ปุ่น ชาติมหามิตรที่ผูกพันกับไทยมายาวนานด้วยสายใยแห่งประวัติศาสตร์ และผลประโยชน์ร่วมกัน ได้ประกาศแผนการจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการป้องกันประเทศให้กับไทย และชาติพันธมิตรอื่น ๆ ภายใต้กรอบความริเริ่มใหม่ ที่ชื่อว่าความช่วยเหลือด้านความมั่นคงอย่างเป็นทางการ ซึ่งเริ่มต้นอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ โครงการ โอ เอส เอ นี้ไม่ใช่แค่การให้เปล่า หรือการค้าขายอาวุธธรรมดา แต่มันคือการแสดงออกเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้ง ญี่ปุ่นตระหนักดีว่าความมั่นคงของเส้นทางเดินเรือในทะเลจีนใต้ และช่องแคบมะละกา มีความสำคัญต่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของตนเองและทั้งภูมิภาค การปล่อยให้จีนแผ่ขยายแสนยานุภาพทางทะเลอย่างไร้การถ่วงดุล ย่อมนำมาซึ่งความเสี่ยงที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ดังนั้น การเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ประเทศที่อยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างประเทศไทย จึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดและจำเป็นอย่างยิ่ง ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ญี่ปุ่นกำลังพิจารณาจัดส่งของขวัญชิ้นงามที่เป็นมากกว่าแค่ของขวัญ นั่นคือ โดรนลาดตระเวนสมรรถนะสูงที่ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเอง ยุทโธปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นไฮเทค แต่มันคือดวงตาบนท้องฟ้าที่จะช่วยให้กองทัพเรือไทย สามารถเฝ้าระวังภัยคุกคามในน่านน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งภารกิจลาดตระเวนทางทะเล การค้นหาและกู้ภัย การบรรเทาสาธารณภัย และที่สำคัญคือการจับตาดูกิจกรรมที่น่าสงสัยในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเล นี่คือการเสริมเขี้ยวเล็บที่แท้จริง เป็นการยกระดับขีดความสามารถที่เงินเพียงอย่างเดียวอาจซื้อไม่ได้ แต่มันมาจากความไว้วางใจและความเป็นพันธมิตรที่สั่งสมกันมานานครับ ภาพของญี่ปุ่นในสายตาคนไทยจึงชัดเจนมาเสมอมาครับว่า ในฐานะที่เป็นประเทศแบบอย่างแห่งการพัฒนา ความมีระเบียบวินัย และที่สำคัญคือการเป็นกัลยาณมิตรที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ไม่ว่าไทยจะเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง หรือภัยพิบัติสึนามิ ญี่ปุ่นคือหนึ่งในชาติแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงใจเสมอมา ความสัมพันธ์นี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และการมองเห็นผลประโยชน์ร่วมกันในระยะยาว แต่ในขณะที่ดวงตาข้างหนึ่งของเรา จับจ้องไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยความขอบคุณและอุ่นใจ ต่อมหามิตรจากแดนอาทิตย์อุทัย ดวงตาอีกข้างหนึ่งกลับต้องหันมามองเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันทางทิศตะวันออกด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงกัมพูชา หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าเขมร ในขณะที่โลกภายนอกเขากำลังรับมือกับความท้าทายระดับโลก ทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การแข่งขันทางเทคโนโลยี และการถ่วงดุลอำนาจของมหาอำนาจ ประเทศไทยเราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะก้าวไปข้างหน้า พัฒนาเศรษฐกิจ สร้างความมั่นคงเพื่ออนาคตของลูกหลาน แต่ดูเหมือนว่าเราจะมีสมอขนาดใหญ่ที่คอยถ่วงความเจริญอยู่ข้างๆบ้านเรานี่เองครับ ด้านหนึ่งเราก็ต้องพยายามรักษามารยาททางการทูต แต่อีกด้านการกระทำของพวกเขามันช่างยั่วยุและน่ารำคาญใจเสียเหลือเกิน ความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นที่กำลังจะมาถึงนี้ แม้แต่เป้าหมายหลักคือการรับมือภัยคุกคามในภาพใหญ่ แต่เอาเข้าจริงแล้วกองทัพเรือไทยเองก็คงแอบคิดในใจว่า ดีเลย เอาไว้ส่องดูผู้ป่วนแถวชายแดนฝั่งนี้ด้วย
ความป่วนของเขมรไม่ได้มาในรูปแบบของการส่งกองทัพมารุกรานซึ่งซึ่งหน้าแบบสงครามยุคเก่า แต่มาในรูปแบบของสงครามพันทางที่น่ารำคาญยิ่งกว่า มันคือการกัดกินทีละเล็กทีละน้อยทั้งทางกายภาพและทางจิตใจ หนึ่ง คือการจ้องจะฮุบดินแดนไม่เลิกรา เรื่องปราสาทพระวิหารยังคงเป็นแผลในใจคนไทยจำนวนมาก การตัดสินของศาลโลกที่เต็มไปด้วยข้อกังขา และการพยายามตีความคำตัดสินเพื่อรุกล้ำพื้นที่รอบๆปราสาทอยู่ตลอดเวลา แม้เราจะพยายามประนีประนอมแค่ไหน แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะมองว่าความใจดีของเราคือความอ่อนแอ พวกเขาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในเขตแดนไทย สร้างสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเข้ามา พอเราทักท้วงก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หรือไม่ก็โวยวายเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ นี่คือการสร้างปัญหาไม่รู้จบสิ้น สอง คือการเคลมวัฒนธรรม นี่คือสิ่งที่สร้างความเดือดดาลให้กับคนไทยในยุคโซเชียลมีเดียมากที่สุด อะไรที่เป็นของไทย พี่แกเคลมหมด มวยไทยกลายเป็นกุนขแมร์โขนกลายเป็นละครโข ชุดไทยกลายเป็นชุดประจำชาติเขมร ลายกนกกลายเป็นลายศิลปะเขมรโบราณ สงกรานต์ก็จะเอาไปขึ้นทะเบียนเป็นของตัวเอง คือมันไม่ใช่แค่การอ้างสิทธิ์ แต่มันคือการพยายามลบเลือนและสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่เพื่อกลบปมด้อยของตัวเอง ที่เคยผ่านยุคเขมรแดงอันโหดร้ายจนรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตนเองแทบจะถูกทำลายสิ้น การกระทำเช่นนี้มันไม่ใช่แค่การขโมย แต่มันคือการดูถูกภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์ของชาติไทยอย่างซึ่งซึ่งหน้า แทนที่จะมุ่งมั่นสร้างชาติสร้างวัฒนธรรมของตนเองให้แข็งแกร่ง กลับเลือกที่จะใช้วิธีลอกเลียนและกล่าวอ้างของคนอื่นเป็นของตน มันสะท้อนถึงภาวะความเป็นผู้นำและทิศทางของชาติที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง สาม คือการเอาเปรียบและสร้างปัญหาภายใน ประเทศไทยเปิดแผ่นดินให้กับแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงาน หาเงินส่งกลับไปเลี้ยงดูครอบครัวนับล้านคน เราให้โอกาสให้ชีวิตใหม่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคืออะไร นอกจากแรงงานที่ดีๆแล้ว ก็ยังมีปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย พอเราจะจัดระเบียบหรือผลักดันผู้ที่ทำผิดกฎหมายกลับประเทศ ก็จะมีเสียงโวยวายจากฝั่งนั้นว่าไทยรังแกคนจน กลายเป็นว่าความเมตตาของเราถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง ล่าสุดที่มีข่าวว่าไทยต้องสั่งปิดด่านชายแดนบางจุด เพื่อตอบโต้ก็เพราะความเหลือทนกับพฤติกรรมเหล่านี้ คือการส่งสัญญาณว่าความอดทนของเรามีขีดจำกัด การเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต้องมาจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งให้ แต่อีกฝ่ายจะจ้องจักเอาอย่างเดียว ดังนั้นการที่กองทัพเรือไทย โดยเฉพาะหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ซึ่งมีภารกิจโดยตรงในการดูแลพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก ตั้งแต่ตราด จันทบุรี ระยอง ต้องลุกขึ้นมาทดสอบความพร้อมอย่างจริงจัง มันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่จับต้องได้จริง ในภาพที่ใหญ่ขึ้น ประเทศไทยตอนนี้เปรียบเสมือนบุรุษร่างใหญ่ที่กำลังยืนอยู่กลางสี่แยกที่วุ่นวาย ข้างหน้าคือพญามังกรจีนที่กำลังแผ่อิทธิพล ข้างหลังคือพญาอินทรีอเมริกาที่คอยจับตาดู ด้านข้างคือมหามิตรอย่างญี่ปุ่นที่ยื่นมือมาช่วยประคอง แต่ในขณะเดียวกันที่ข้อเท้าของเรากลับมีมดแดงแฝงพวงมะม่วงอย่างเขมร คอยกัดคอยแทะให้รำคาญใจอยู่ตลอดเวลา จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงก็ทำได้ไม่เต็มที่ เพราะต้องคอยก้มลงมาปัดเป่าความน่ารำคาญเหล่านี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นมีความสำคัญเป็นทวีคูณ โดรนลาดตระเวนที่ญี่ปุ่นจะมอบให้ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของภัยคุกคามชัดเจนขึ้นเท่านั้น แต่มันยังเป็นดวงตาพิฆาตที่จะคอยสอดส่องพฤติกรรมน่าสงสัยตามแนวชายฝั่ง ทุกการลักลอบเข้าเมือง ทุกความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ จะถูกบันทึกและตรวจสอบได้ทันที ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า ในโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อนที่ดีและศัตรูที่ชัดเจน อาจจะน่ารับมือน้อยกว่าเพื่อนบ้านเจ้าปัญหา ที่คอยสร้างเรื่องไม่หยุดหย่อน เราขอขอบคุณญี่ปุ่นจากใจจริงสำหรับมิตรภาพและการสนับสนุนที่ประเมินค่าไม่ได้ในครั้งนี้ครับ